สวัสดีค่ะทุกท่าน วินาทีช้างจะตกลูกนะคะ พังใบเฟิร์นนะคะ จะคลอดลูกแล้วนะคะ ขอให้คลอดง่ายๆนะคะขอให้คลอดง่ายๆ
เดี๋ยวให้กันน้ำมันออกมาก่อน
หมาก็มานะคะ ต้องขออภัยนะคะทุกท่าน วินาทีช้างตกลูกนะคะ นาทีตื่นเต้นมากนะคะ พังใบเฟิร์น เป็นลูกช้างเชือกที่2นะคะ ขอพระครูประกำปกปักรักษานะคะ ขอให้ แม่พังใบเฟิร์นนะคะคลอดง่ายๆนะคะ สมบูรณ์แข็งแรง ปลอดภัยทั้งแม่และลูก โอ้ มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวให้มันออกมาจากจน
เอา โอ้มาแล้วนะคะ เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว ตัวแล้วตัวแล้ว เอาออกมาออกมาออกมานะคะ โอ้โอ้โอ้ ตื่นเต้นนะคะ โอ้ยนี่นะคะ คลอดแล้วนะคะคลอดแล้ว
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้ เป็นลูกชายนะคะ ลูกชายค่ะทุกท่านลูกชาย โอ้ แม่ก็จะหวงลูกนะคะ ตัวเล็กยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับ
เออมันดินแน่นี่ยังแน่ละ
น้องสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาผ้า
มานะคะ
เนี่ย
ไอ้ลูกชายนะคะลูกชาย รับขวัญด้วย รับขวัญนะคะรับขวัญ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูคุณแม่นะคะคุณแม่หวง โอ้ อยากเดินแล้วนะคะทุกท่าน
อะไรหน่อยไหม
ยังไม่ถึงนาทีอยากลุกแล้ว
เร็ว
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ท้องใต้ท้องอ่ะ ใต้ท้อง ใต้ท้องใต้ท้องอันนึง
ยินดีต้อนรับนะคะ
ขามเดี๋ยวขามขาตี
ยินดีต้อนรับสู่โลกมนุษย์
บ่ต้องบ่ต้อง เอาขามขาเอาบอเอาใส่ตั้งที่หลังขึ้นมา
ยินดีต้อนรับนะคะได้ลูกชายนะคะแม่พังใบเฟิร์น กับ
ตีหนึ่งเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
คลอดประมาณ 1:30 นะคะทุกท่าน
1:30
คลอดประมาณ 1:30 น.
30 นนะคะ
วันที่3
ตีมา 1:38
ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกช้างน้อย แห่งบ้าน20หลังนะคะมาแล้ว ซึ่ง
อุ้ย
รอคอยมาหลายวันนะคะ โอ้อยากเดิน น้องอยากเดินน้องอยากเดิน
ไปแล้ว ดึงเลยเสีย
ที่น่ายินดีมากนะคะ
แห้งคักเลยว่าเพิ่นทื่อไป
โอ้ โอ้ อยากเดินอยากเดิน
ออกไปได้บุญให้มันไปได้บุญ
น้องอยากเดินนะคะ
บ่อย่าล็อก
คุมแมนไว้นะ
อย่าเอจีไฮไม่ไอ อย่าเอจีไฮไม่ไอ อย่าไปเอาให้มันใจแม่มัน เอาอยู่สาย เอาสายเหนียว
ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่มาก
คือว่า
แม่พังใบเฟิร์นก็ได้ลูกชายนะคะ เชือกที่2นะคะ สมบูรณ์แข็งแรง
แห้งคักเลยว่ะ
ออกเวลา 1:30 นนะคะ ของวันที่3นะคะ 3นะคะพฤศจิกายน ยินดีต้อนรับนะคะ
โอ้ยอย่ามาถือ
สู่โลกมนุษย์ ต้อนรับนะคะ อาการคุณแม่นะคะ ทุกท่านอาการคุณแม่ ก็จะห่วงลูกนะคะ แข็งแรงนะคะ แข็งแรง คุณแม่ก็จะมีอาการ ถือว่าคลอดง่ายนะคะ ทุกท่าน ถือว่าน้องคลอดง่ายนะคะ ดูหางมาดูหาง
เขียวไปเลยเด้
โอ้หางก็ยาว โอ้โอ้โอ้
กล้องเนาะ ดึงไว้ เอาผู้ชาย เรือผู้ชายสวมตัวนี้ผู้ชายสวม
พ่อพันธุ์คือ พ่อผู้ชายนะคะ
ลงสะดือเนี่ย วะมันยังบอก
บ่ใช่ดื้อปกติ
สะดือปกตินะคะพ่อควานบอกสะดือปกติ
หางงอหน่อย
ค่อยออกเป็นเลือดเลย
หางงอไหม ดึงหางมานี่ ดึงหางมันดึงหางมานี่
บ่งอดอก
เดี๋ยวมันก็ยืด
บ่มันเก่งอันนี้ดิซื้อบ่งอ
สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ สมบูรณ์แข็งแรง
ดันไปตะเล่นดันไป
ไปเขาไปหาเราเขาไปหาเรา
ดันนะคะ ดัน
คือบื้อ
บ่ ดึงไปเจ้า เจ้าดึงขนาบุญมันมาเมียขาหนามันมาดึงถอยมา
หมอคนข้างไว้ก็ได้ข้างหน้าดันไปเลยเอาดากดันไปกันเลย
เดี๋ยวมาก่อนนี่ท่านไป
แม่มันจับนี่ยังนี่มันดึง มันดึงอะไร ช่วงนี้ดึงไปหาบ่ทันได้หรอกช่วงนี้กำลัง
อุ้ย
ว่าทะลุอ่ะ
น้องหมา
<laughs> น้องหมามาตามแม่ควานนะคะทุกท่าน
ขุนเป็นยังหัวสาม
มาตาม เดี๋ยวช้างตกใจ
สองมือ สองมือ
ความรักความผูกพันนะคะ เริ่มจะสัมผัสได้แล้วนะคะว่าเป็น ลูกชาย
สัมผัสกลิ่นแล้วครับตอนนี้เริ่มสัมผัสแล้วครับ เริ่มกลิ่นลูกแล้วครับผม
ผมมาอยู่ครับแต่มาไม่ทันครับ สวัสดีครับ
ดูตานะครับ ผู้ชายจูเนียร์ผู้ชายจูเนียร์
ตาแป๋วแหววเลย ยินดีต้อนรับนะคะ สู่โลกมนุษย์นะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ
หูก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะครับ หูใหญ่มาก
หูก็ใหญ่นะคะ
เนี่ยเกือบเท่าเอวนะครับเท่าเอวเลย
เท่าเอวนะคะออกมา ยังไม่ถึงชั่วโมงสูงเท่าเอวแล้วควานหมายบอกโอ้
โตเป็นหนุ่มนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ
อันนี้คือ
ใหญ่แน่นอน
เขาเรียกว่าอะไรควานหมาย
แม่ก็ใหญ่นะครับ ช่วงขาแม่ยาว
โอ้ น้องก็อยากจะเดินนะคะอยากจะเดินอยากไปหาคุณแม่
แม่มันดมบ่
เป็นขี้ก้อนแรกนะคะ มูลก้อนแรกของลูกนะคะ
ก็เรียน ลูกขึ้นได้ไปอาลาด
อยากจะไปแล้ว
ก็หวงอยู่ครับผมแต่ต้องใช้เวลานะครับผม ใช้เวลาครับให้น้องให้แม่ได้ดมกลิ่นครับ ให้รู้ว่า เป็นลูกของตัวเองก่อนครับผม
หยอดใส่ผัก
หยอดน้ำนะคะ น้ำอุ่น น้องมีแรงนะคะ
เดี๋ยวได้อยากน้ำ
เสียบเสียบ
ช้างแม่เก่านะครับลูกเชือกที่สองก็จะคลอดง่ายหน่อย
ตาแป๊วๆเลย
เงาไงอยู่
รู้แล้วครับว่า ลูกคลอดนะครับผมก็
กินน้ำดีไหมควานไหม เขากินน้ำดีไหมคะ
ลกบ่ทันออกแมน
กำลังบาด
เขาไม่ กินเยอะครับแค่จิบๆดูครับ แค่อย่าให้กระหายนม
<laughs>
ลอง
ชิมรสชาติหน่อยลูก แม่พังใบเฟิร์นนะคะตอนนี้ก็คลอดน้อง ปลอดภัยแล้วนะคะเป็นเจ้าลูกชายนะคะแม่พังใบเฟิร์นกับพ่อพลายภูทรายนะคะคลอดเวลาประมาณ 1:30 น.ยินดีต้อนรับสู่บ้าน20หลังนะคะโอ้ คุณแม่ นะคะก็ รอเวลานะคะให้คุณแม่ใจเย็นๆแล้วก็จะได้ปล่อยเจ้าตัวเล็กนะคะเข้าไปหาคุณแม่เพื่อกินนมนะคะ ก็ช่องกวยอาเจียงก็จะอัปเดตอาการนะคะให้ พ่อแม่แม่ FC ได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่พังใบเฟิร์นแล้วก็ เจ้าตัวน้อยนะคะ
ใส่คุณนมมาไหนไหม
วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะที่มี ตัวเล็กนะคะ
เนี่ยขัดยิงลอยดม
จูเนียร์น้อยนะคะ วันนี้
ก็ยังบ่อยู่
ขอให้น้องแข็งแรงนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะฝากทุกท่านนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างทำคลิปดีๆกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ วันนี้แม่ควานขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ